ไอ้เลว
อะไรวะ
ไอ้เลว
เร็วอะไรวะ
มันแย่ง เอ็มสี่เรา
ครับได้ยินแล้วครับ ได้ยินแล้วไปเปิดแอปเดียวไม่ได้เหรอ ครับ
มันเลวแค่ไหนพี่คิดดูมันวิ่งมาแย่ง เอ็ม สี่ เรา โคตรเลว
โอ้ยคุยกับแฟนแม่งเขาไม่ได้ยินห่างสักอย่าง
มึง คุยไม่รู้เรื่องเนี่ย
จุดเดิม
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเลยก็ไม่รู้
เหยื่อ เจอเหยื่อ
มีคนหนึ่งอะลงแถวนั้นอะ
พี่เห็นแล้วอยู่ในบ้าน
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ในบ้านบ้านแดงๆเนี่ย
มาแดงก็
เมื่อกี้ยังเล็งกับพี่เลยใส่หมวกสีเขียว
จริงเด็ก มันมีจริงเหรอ
มีมี
มีตัวหนึ่ง
ไว้ว่ามันจะออกหลังบ้านไปแล้ววิ่งหนี
แต่มัน แต่แต่ไม่ได้ระวังเลยเนี่ยแต่วิ่งกลับวิ่งชิวๆเลยนะเนี่ย ยังอยู่บนบ้านอ่ะพี่ไม่หลังบ้านไม่ออก
ชั้นบนชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นแรกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เออ ไม่ออกไม่ออก เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยชาร์จมา
ตายไหม
ไอ้เหี้ยไม่ตายเจ็บหนักแค่นั้นเองยิงแต่มันหลายนัดอยู่
อ่าตายแล้วพี่มันตายแล้ว
อยู่ไหนแล้ววะ ยังยังยัง
มันขึ้นชั้นสองไปแล้ว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งมีสองมีสอง
เฮ้ยพี่ระวังพี่
เหลือเหลือตัวข้างบนเหลือตัวข้างบนเหลือข้างบน
โอ้ยพี่โหดว่ะ
เฮ้ยลูกซองลูกซองลูกซอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดการเองไอ้ลูกซองเนี่ย
ผมไม่ถอยลงมาเลยครับ
ในโกดังเข้ายังอ่ะ
เอ้ยมันไม่มีหน้าต่างตรงนี้นี่หว่าเหี้ยเอ้ยเป็นหน้าต่างตรงนี้ค่ะ
ในโกดัง
ตาย ชั้นบนตายชั้นบนตายชั้นบนตาย
ฮะ อุ้ยอุ้ยเต่าดาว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 ช่วยหน่อย
เฮ้ยโดนอะไรยิงวะน่ะ
ไปช่วยอยู่
หลัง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  อย่าอย่าออกไปอย่าออกไปอย่าออกไป
เข้ามาดิเข้ามาดิ
เรื่องนี้แหละ
รอแป๊บนึงกำลังไป
ข้างบนอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ที่ตรงไหนอ่ะ
ข้างบนข้างบนดาวแล้วพี่ยิง
ไม่รู้เต่าโดนเต่าโดนบ้านฝั่งนู้น
ฮะ
ฝั่งหนึ่งเราอะ
ข้างบน เฮ้ย
ไหนวะ
ไม่ใช่ดิมีคนอยู่ในบ้านว่ะ
ฮะ
ใครเปิดประตูในบ้านไม่รู้
เอามามันเข้ามาตัวหนึ่งมันเข้ามาตัวหนึ่ง
มันเข้ามาตัวหนึ่งมันช่วยมา
ตายแล้ว
ตาย
เออก็ตกใจ
เย่ ข้างบนมียิงตายละได้ได้ศพปีตัวหนึ่ง
โกดังเข้ายังอ่ะ
เข้าแล้วครับตัวแล้ว
เฮ้ยไม่มีรถต้องหารถว่ะ
รถไม่เท่าไหร่หายาให้น้องก่อน
พี่ไม่มีพี่มีแต่ Energy Drink
ไม่มี ยาเลยอ่ะคือเดินคือโดนแวนได้เดินตัวเปล่าๆนั้นแน่ๆอะ
ฟักยูไอสัตว์
ดูแหวนไม่มียา ตัวเปล่าเหี้ย
ได้ละ
โอ้โหยาเต็ม ได้ค่าสองคิวแล้ว
ตกใจนึกว่าใคร
แต่ว่าแล้วมันต้องลงสาม
คนเก่ง
งั้นมันต้องมีอีกตัวดิ มันต้องมีสี่ดิ
ไม่รู้เหมือนกันใช่ต้องสี่ไปตัวไปไหนไม่รู้
ไม่มีแล้วมันมีคนค้นไปแล้ว
หนีไปแล้วมั่ง
เนี่ยเต๋า เต๋าโดนยิงแถวเนี้ยเมื่อกี้ หรือว่าไอตัวเมื่อกี้ไม่รู้ มันวิ่งเข้ามาปาดเต๋า
ไม่มีใครนะในนี้
ที่บ้านข้างหน้าเราเต็มเลยหมู่บ้านอ่ะ
แต่อันนี้ซีวิไล ไม่ว่าใครๆก็อยากมา
มีรถมีรถมีรถเรามีรถแล้ว
อืม
ไปอยู่ชั้นบนเนี่ย
พี่เองอ่ะ
นึกว่าใครมาเดินต้องแต๊กต้องแต๊กต้องแต๊กอยู่แถวนี้ ไอ้ดีแหละ สมัครเมื่อวานเนี่ย
ปะ พี่แล้วที่ไหน
อยู่ที่พีครับอยู่หน้าพี
ปะไปเถอะ
จะไปแล้วพี่บ้านแถวนี้ไม่มีใครค้นเลยนะโล่งเวอร์
อีกสามสิบสี่วิเองนะ
ได้ได้
ไปได้พี่เราอยู่ไกลอยู่ โดได้แค่เตรียมรถไว้อะ เราโดบ้านนี้เสร็จก็ไปก็ได้ บ้านนี้จะมีคนบ้างวะ
เดี๋ยวเราไปให้เด้อ
ไอ้เหี้ยตกใจยาง ใจยางรถยนต์
บ้านแถวนี้มีคนค้นเลยอะ
บ้านนี้ยัง
บ้านหน้าพี่มีปะวะ เกาะเกิดยังไม่มีเลย ยาเยย
ยาไม่มีเหมือนกันเลยพี่สักสักสักอันเลย
โอ้โหโคตรแจ่มแมวอ่ะ
อะไร
ได้พิสตอลได้เก็บเสียงได้เก็บเสียง
พี่ตกใจหมด
ใครใช้ห้าหกมั่งมี เอ็มสี่
พี่
อ่ะ
พี่ใช้ เก็บให้มันเลย
มีเอ็มสี่ให้เดี๋ยวเก็บไปให้ หา scope อยู่ใจเย็น ไม่มี scope ไปสู้อะไรเขาได้เนี่ย ได้เก็บเสียง เอส เอ็ม จี อีกแล้ว มีทุกเก็บเสียงเลยเนี่ยตอนเนี้ยเอา
พี่ขับเลยพี่ปุ้นมานี่หว่า
ยาว ไหนพี่อยู่ไหน พี่พี่เราด้วยพี่เราด้วยไปด้วยไปด้วย
เราไปทางไหนอ่ะ
ไม่ต้องละเดี๋ยวขอโด ขอโดแป๊บ หา scope
วง
บ้านบ้านที่อยู่ข้างหน้าเต่าพี่เปิดไปแล้ว เข้าข้างในก็ได้บ้านข้างในเนี่ยเยอะแยะ หมอกมาแล้วเด้อ
ยังไม่ขับยังไม่มา บ้านไหนโดแล้ว
เริ่มหมดแล้วเนี่ยรอบๆเนี่ย บ้านฝั่งนู้นน่ะฝั่งฝั่งนู้นน่ะไม่ได้เข้า
แม่อยากหา ไม่อยากหา scope ไงไอเรียมาขับรถตามเลย ไอเรียมาแล้วไปเดี๋ยวเราไปกันเถอะ
ปะไม่ไม่มีอะไรเลย
อยากได้ scope ไงใจดีเนี่ย เฮ้ยมือลั่นมือลั่น ปุ่นอย่าวิ่งออกมาพี่ปุ่น
ฮะ
วิ่งออกมา เชี่ยมือลั่นเลย มือลั่น
อะ
ไปเลยไปไป
ไปไหนดีวะ
เข้าไปในวง
เออไปให้กัน
อันนี้เริ่มไม่ถูกเลยครับท่านผู้ชมมาทางนี้ดีกว่ามาทางใกล้ๆดีกว่าพี่ มาทางใกล้ๆ ไม่มีสมองนะครับถ้าเจอคนระยะไกลที่กระตายอย่างหัว เราสามารถยิงได้ โอ้ เดี๋ยวรีบวิ่งมา แกมา
ที่คนคนข้างหน้าข้างหน้าวิ่งวิ่งวิ่งน่ะวิ่งสองคนแล้วนะ โดนเหยียบแล้วหนึ่งเหยียบ
สองสอง
โอ้ย
ให้ต่อปั๊มยาก่อนจริงๆก่อนจะตาย
เฮ้ยมันคนขึ้นไปหาแล้ว
มีปืนชุบด้วย
ดาวตัวแล้ว
ดาวสองตัวดาวสองตัวกำลังช่วยเพื่อนอยู่
ตายตาย อีกสองตัวอีกสองตัวอยู่ไหนวะ
ตายแล้ว
เดี๋ยวนะพี่ไปอยู่ที่รถพี่ที่รถที่รถ
เดี๋ยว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 
ระเบิด ระเบิดระเบิด
สุ่มอ่ะต้องสุ่มดวงอ่ะ เราขอเราขอตกแต่งสักตัวก็ได้ขอยาก่อน มันตายหมดแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นั่นไงอีกตัวหนึ่ง
ตายดาวหนึ่ง
อีกตัวนึงนี่
คนเดียวเหลือคนเดียว คนต้นไม้
ยิงเลยยิงเลยมันโยกมันโยกมันโยก
มันโดนมันโดนลงข้างล่างลงข้างล่างหนีไปข้างล่าง
ปล่อยมัน
ขอขอขอสักโคบอลตัวเนี้ย
มันหนีไปข้างล่างพี่
อืม
กูได้ฆ่าสามตัวว่ะโคตรเท่
มันจะรอบยิงเต่ามันจะรอบยิงเต่า
อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
ลงไปข้างล่างมันมันหนีกันไปข้างล่างพี่
มันอยู่ตรงหินอยู่ตรงหิน
หินไหน
อยู่หินหินหินข้างหน้าเลย อุ้ยใครยิงใครยิง
หมอกโดนหมอกโคตรเจ็บ
มีไหมไม่มีคนยิงมีคนยิง
เฮ้ย นั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตรงหินตรงหินอยู่ข้างล่างโคตรเยอะ วิ่งหนีวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนข้างล่างโคตรเยอะเลยวิ่งขึ้นมาเต็มเลย
กูจะเอาอะไรหนีวะ
รถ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 เราไป
นี่ไงรถ
มารับหน่อยจะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้ยมันขึ้นมา เอ ดับเบิลยู
วิ่งมาวิ่งมาหาพี่
จะตายแล้วหาย หายาก่อนตายแล้ว
พี่ไม่มียาหาอะไรเลยมีแต่สีสีเขียวแปดอัน
ไปเลยงั้นน่ะ
อย่าไปรับ รถมา
เตากดอย่ากดรัวอย่ากดรัวไปเด้งลง
เรียกว่าจะเจ็บ
มันยิงมันยิง
พี่พี่พี่ขี่ไปเลยพี่ขี่ไปเลย
หนีก่อนหนีเข้าวงเลยหนีเข้าวงเลยพี่มันนอกวงนั่นน่ะนอกวง
หาที่แคมป์เลยเนี่ยไม่มียาครับ
ไม่มียามีสีเขียวมียา
พี่มีอยู่พี่มีอยู่หาหาหา
ถ้ามียาใช้
จอดก่อน
หลบเข้าหมอก
จอดจอด
เข้าเข้าวงก่อน มีคนยิงไล่หลังมา
อย่าชนเด็ดขาดนะมึง เข้าไปเข้าไปเข้าไปลึก เข้าไปตรงที่อยู่เมื่อกี้พี่จำไหมจำจำจำตอนที่เต่าอยู่ได้ไหมจำได้ เข้าเข้าไปเลยเข้าไปตรงนั้นเลย แถวนี้เลย โอ้ยพี่รถว้า
เรียกว่าว่า
เฮ้ยน้ำมันพี่จะหมดแล้วอ่ะ มาขับวิบากอะไรแถวนี้วะ
หมวกก็ไม่มีด้วยประเด็นอ่ะ
<laughs> โดนหัวเดียวนี่ไปเลยนะ
วิ่งตัวเปล่าเลยเนี่ย เมื่อกี้กูจะเก็บยามาปั๊มไงเนี่ย
ไม่มียาเลยอะมีแต่ Energy Drink สองอัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไร
อุ้ยโดนอีกแล้ว
ไหนวะ จากไหนวะ
ไม่รู้อ่ะเลือดขึ้นหน้าเลยเมื่อกี้
มันโดนสะเก็ด โดนเลือดขึ้นหน้าแต่เลือดไม่ลดหรือเปล่า
เออใช่ใช่ สโคบอะไรอ่ะ
อุ้ยระเบิดระเบิดควัน
สโคบสโคบสโคบโอ้ไม่ใช้เลยสัตว์
คูณสองคูณสอง
ทิ้งเลยไม่ใช้เลย
คูณสองไม่เอาเหรอ
นี่ไง ยานี่ไงเป๋า
โอ้คูณสองสุดยอดมาก
อ๋อไม่เอา
เอาระเบิดควันได้พี่อะเอาหมดอะ เอาไว้ใช้
เชี่ยกูเกือบตายสัตว์ โอ้ยเหี้ย
โหตัวนี้มันไม่ต้องเราต้องไปที่อื่นนะตัวนี้ไม่ไม่ไหวนะ
ใช่ใช่อยู่นี่ชอบเลยอะ
นี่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  นี่มานี่มานี่
เข้าวงมาพี่มา
เฮ้ยนี่ไงเสียงปืนมาแล้วข้างบน
อยู่ใกล้ๆนะเนี่ย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เอาตรงเอาตรงนี้เหรอ
ได้สามคิวแล้ว อู้ตรงนี้โคตรแหลกเลยอะปิงพีน้อยมากตรงเนี้ย
เดี๋ยวนี่พี่ พัก พักลบแป๊บหนึ่ง เบนโด่งเบนเดดไม่มีสักอย่างตอนเนี้ย ไม่เหลืออะไรแล้วตอนเนี้ย
พวกมันมีสี่เนาะเรามีแค่สามสู้ยากหน่อย
พี่ พี่ขึ้นมาเหอะพี่ขึ้นมาเร็วข้างข้างข้างล่างมันโล่งไป
ใช่
กูได้คูณสี่แล้วไม่เยอะ
เดี๋ยวมองจะบีบไปฝั่งนู้นนะพี่ว่านะไม่มันไม่มาทางนี้หรอก
รถอยู่ข้างล่าง
พี่พี่พี่ปุ่นมาเอาแม็กแม็กเอ็มสี่หน่อยดิ
อ่ะ
พี่ปุ่นมีเอ็มสี่กี่นัดแล้วพี่ แม็กจุดห้า
อะ
มีมีแม็กจุดห้ากี่นัดแล้วครับ
แม็กจุดห้าเหรอ มีอยู่เก้าสิบนัดตอนเนี้ย
พี่พี่มี energy drink วะ
ไม่มีเลย
มีนะที่ดิ้งอันหนึ่ง
ขอเถอะขอขอให้เด็กตาดำๆเถอะ จริง ขอมาให้เด็กตาดำๆเถอะ
รถอยู่ข้างล่างอยู่เดี๋ยวรอดูวงก่อน
เดี๋ยวดูวงก่อนพี่ใจเย็น มันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้
พี่ ตอนแรกพี่มองไม่เห็นนะเว้ยไอ้คนเดินนะพี่ก็ขับมาเรื่อยเปื่อย
พี่ปุ่นมีเอาคูณสองเปล่า
นี่เหรอ
เอาไหมพี่
เราใช้อยู่หรือเปล่า
ไม่ได้ใช้
โอเค ขอบคุณครับ
อยู่ใกล้นี่เอง
ถ้ามันข้ามฟากเราต้องขับรถอ่ะ
หมอกหมอกมาแล้วด้วย
ถ้าถ้าใกล้ๆนะต้องข้ามฟากอ่ะเดี๋ยวต้องรอ
เฮ้ย
คนทางนี้ว่ามันจะมีใครมาหรือเปล่า
เสียงปืนอยู่บนหัวเราเนี่ย
ตรงกล่องมีตะกานะกล่องหน้า
เห็นแล้วเห็นแล้ว มันไม่มีใครใช้สกาเดี๋ยวนี้
ปากกาไงพีพีกับเอฟ
เขาใช้ เอฟสิบหกกับเอฟ สี่กันหมดแล้วเดี๋ยวนี้
สิบหกอีก อุ้ย
ยิงใครวะ
ยิงอะไรอ่ะ เปิดจุดแล้วเนี่ย
นึกว่าคนไอ้สัตว์
กูตกใจหมด
นึกว่าคนไอ้เหี้ยผมหมาย
กำลังดูหมาอยู่เลย
เหี้ย
เฮ้ยเสียงรถ
ได้ อยู่บนหัวเนี่ย
เอออยู่บนหัวเรา
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
แป๊บนึง
เปลี่ยนคนฝั่งตัว E ตัว
ปาดโช
E
พี่
โอ้
ขับรถไปเหอะจริง
พี่บอกแล้วมัน
โอ้
โอ้
พี่รถอยู่ข้างล่างด้วย
เอาละ
แม่เจ้า
พี่เอารถพีมาอย่าเอารถพี่นะรถพี่น้ำมันหมด
เออ
แล้วพีน้ำมันไม่เป็นไม่หมด
ต้องหาคนไปเอาคนนึงอ่ะ
พีแบลเอง
ต้องหาคนต้องหาคนไปเอาคนนึงอ่ะ
พีแบลเอง มีสายบู๊อยู่แล้ว
แม่เจ้า
สายบู๊ตัวสิบเจ็ด
แล้วมึงจะไปเอามึงจะไปเอามึงจะลงยังไง
นี่ไงปีนหินเอานี่ไง
cover ให้มา
โดด รีบไปเลยใช้เวลานะขับนาทีกว่าแหละ
เอารถคันเอารถคันเรานะเอารถคันเรานะ
เฮ้ยคนไอ้สัตว์มันขับอยู่หน้าเราเนี่ย
รอก่อนกำลังไป
มันตัดหน้าเรา
โดนโดนสองนัด
มันเอารถเราไปแล้ว
ทีมีคูณสี่เว้ยโดนสองนัดเต็มเต็ม
วิ่ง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 เลยวิ่งเลยไม่ต้องตามรถคันนั้นไม่มีน้ำมัน
ใช่
ไปไปรถเราไม่มีน้ำมัน
อ้าวรถคันนี้มีน้ำมันเหรอ
รถ
รถเราไม่มีน้ำมัน
รถพี่ไม่มีน้ำมัน
พี่อ่ะละมารถเป็นรถรถมีเป็นรถมีไฟอะไรดิ
เออ
โอ้โหจังไรละ
ชิบหาย
แม่งจังไรมาก
อุตส่าห์จอดรถทิ้งไว้
เละบอกเลยจังหวะนี้
มึงหน้าด้านมาก
วิ่งไม่ทันเละ
<laughs>
มึงเป็นคนที่หน้าด้านที่สุดในโลกอ่ะไอ้เหี้ย
วิ่งไม่ทัน
วิ่งมาขโมยรถเฮ้ย
น่ะ
วิ่งไม่ทันแน่ๆต้อง
เอาหารถเอาข้างหน้า พี่ไปเร็ว
มีแน่นอนข้างหน้าปลอบใจตัวเองนะ
โอ้โห
เฮ้ยมันมีคนจอดรถอยู่ข้างหน้าพี่
ไหนไหน
เฮ้ยมันตายมันโดนยิงตายโอ้โหตกรถเลย ชิบหายละจะเอารถได้คันนี้ได้ไหมเนี่ย
พี่มานี่เร็ว ไปเถอะ
ที่รถอยู่หน้าเราเนี่ยรถที่มีคนที่ไม่มีคนขับแล้วแต่มีน้ำมัน
เราไปจะโดนยิงก็เปล่า
นี่ไงพี่เห็นคนละ มันยิงมันยิงมันมันยิงมันยิงคนอื่นเขาตก
พี่มึงดูพวกกูด้วยพวกกูอยู่ไหน
ดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
พี่มันเยอะนะ
พี่
พี่พี่หนีละ
มึงดูพวกกูด้วยดาวหนึ่งอ่ะกูอยู่นี
สามสิบวิเองนั้นน่ะ
่
หนีมาแล้วหนีมาแล้วพี่ โอ้ยอยากได้รถอ่ะเราวิ่งไม่ทันนะเนี่ยพี่ยังไงก็ไม่ทัน
พี่มึง
งั้นเราพี่ต้องเสียสละ เอารถ
เออพี่เสียสละเองพี่เอารถเอง
โอ
มาเลย้
ยโอ้ย
เฮ้ยพี่ตันมาว่ะพี่
เออเห็นแล้วเราจบ
แต่พี่ตันมันแต่มัน
เราจบ เราจบตอนนี้กัน
แต่แต่ดูว่ามันเล่นได้เปล่า มาละพี่ผู้เสียสละ
ห้าวิเองนะพี่นะไหวเปล่า
รถถึงรถแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
เฮ้ยจะได้รถไหมเนี่ยถามจริง
บ้านข้างหน้านี่มีหวังพี่อาจจะมีรถก็ได้
พีวงถึงพีแล้วน่ะ
เอ้ยไปแล้ว
โอ้เฮียตกใจหมด ของเรา
จะไปยังไงวะเนี่ย
มันเห่าอะไรเยอะแยะวะ
หมาบ้านพี่เองอะ
พี่เจอกันตรงสะพานพี่ โอ้มึงขับมาทางนี้เลยเหรอ
ขับไปหาแล้วอะไม่ไปเหรอ
ไปไป
อืม เฮ้ย
ไม่มีคนดักสะพานว่ะ
พีเนี่ยคือความหวังของทุกคนบอกเลย <laughs> ยิงเป็นดาวแล้วยังไม่ลงมาเนี่ย
โอ้ยไอเรีย
ขึ้นรถต้องขึ้นรถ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 
ดิ๊กดิ๊กดิ๊ก
ไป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 
ไปไป รอบนี้มึงไปให้กลางแมปเลยนะ พี่เกียบพี่หนีแล้วไอ้สัส
โอ้ยจะตายแล้ว
ทันอยู่
จะโดนตายเนี่ย
กดชิปไปที
ทีมึงวะทีมึงสลับคนขับสลับคนขับ
ไม่ต้องสลับพี่เองจะถึงแล้วเนี่ยเรียบร้อย
บนเขามึง
จอดละ
มึงดู area มึงดู area ไปให้หมดเขาเลยปั๊มยาก่อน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 
เฮ้ยยังมีอีกเหรอเนี่ย
บีปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
อยู่นี่แหละจอดอยู่นี่แหละปั๊มยา ที่มีแต่ยาเบอร์เขียวเลยดิปั๊มได้ทีละแหะและแหะ คนนี้เงา ทุกคนปั๊มยากันอยู่หรือเปล่า
ปั๊มเสร็จแล้วอ่ะได้แค่นี้
พี่ปั๊มเสร็จแล้ว กดปั๊มผิดด้วยไปปั๊ม first aid เฉยเลย
หมดแล้วยาทีเหลือที่เขียวสามอันทั้งตัว
ไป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 เลยไปเลยปั๊มได้แค่นี้แล้ว
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวก่อนเปิดเอ็ดจะเสร็จละ
ไป
เนี่ยแถวแถวเหลืองๆอ่ะ ทางนั้นมันโล่งไป
เสากลัวทางผ่าน
นี่ถ้าไม่เอารถมานี่ตายแล้วนะเนี่ย
ตายหมดฮะ
บอกเลย
รถก็จะพัง
เฮ้ย
เดี๋ยวทำไมวับที่วับ
โอ้ค่ายทหาร
ทางนู้นเลยทางซ้ายมีทางซ้าย
พี่ไปซ้ายซ้ายพี่ไปซ้ายผมอย่าออก
ค่ายทหารนี่แต่ตีพี่บอกเลย
ซ้ายพี่
ซ้ายซ้ายตีซ้าย
แต่เอาจะลง
เฮ้ยทำไมกูเห็นพี่อยู่กับพี่
ลงก่อนก็ได้นี่มันโล่งทีนี้มันโล่งไปเฮ้ยมีรถมีรถในกระท่อมมีคนนั่นน่ะ
เติมตัวไหม
กูบ้าเลยวะ
จะให้จอดไหนจอดนี่แล้วนะ
เออ
สองคนสองคน
ขึ้นขึ้นไปสองบน
ไปละ
เช็คกระท่อมนี้ด่วนเช็คเช็คตู้นี้ด่วน
ได้ได้ได้เอาควันปิดมันก่อนดีกว่า
มองไม่เห็นคนว่ะ
ไม่มีตู้นี้โล่ง
ตู้หน้าเราเลยนะ
พี่มีคุณ พี่มีคุณสี่นะแต่ไม่เห็นใคร ไม่มีพี่พี่เห็น ไม่มีใครเลย
เออรถมาจอดได้ไงวะ
มันมันมันวิ่งเฉยๆเปล่ามันวิ่งเหมือนเราอ่ะเหมือนที่เราคิดนั่นแหละ
มันลบ drop หรือเปล่ารถ drop หรือเปล่า
แต่แม่งโคตรแต่คือแม่งโคตรเล็กแล้วนะวงอ่ะ <laughs> ยังเหลือยี่สิบเจ็ดคนอ่ะ
เราเราต้องไปว่ะพี่แต่จะเต่าสลับไปเป็นผีตู้ให้
สามเป็นผีตู้เอาเบิดฟันไหมระเบิดฟันปิดไหม เฮ้ยโอ้โหหลุดมือชิบหายแล้ว ระเบิดไฟหลุดมือไปแล้ว เสียดายที่
เรียบร้อยผีตู้ สิงสถิตเรียบร้อย
หมอกบีบแล้วหมอกบีบแล้ว
อืม
เปลี่ยนหมอกแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
บนเขาเหรอ
ไม่ ไม่ใช่ได้ไม่น่าใช่ แถวบ้านนี่มีคนแน่เลย
มันจะไปบีบมันจะมาบีบให้เล่นแถวนี้หรอมั้ง
อุ้ยมันยิงใส่พี่มา
นั่นไงล่ะแถวนี้
โอ้โห
เฮ้ย เอดับเบิลยู
แถวนี้ แถวนี้เลย ไม่ใช่บิวอุ้ย
เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ตรงไหนละ ต้นไม้หน้าเรา
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วพี่ เห็นแล้ว
E E ร้อยห้า
เห็นแล้ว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 
อีร้อยห้าเหรอพี่
เออ
นี่ต้นน้าต้นหน้าเราอะพี่
เออเออเออ
มันลงมาละ
เฮ้ยได้ไงได้ไงลงมาแล้วน่ะ
มันอยู่ตรงหลังเนินแหละ
พี่เดี๋ยวเรารถไป
เอ ดับเบิลยู เอดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู
พี่มีรถพี่มีรถเดี๋ยวเรารถไป
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอ ดับเบิลยู มั้งตัวเนี้ย
เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ ทีพอยทีพอย
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเป็นกำบังอยู่เฉยเลย ไอ้บ้าเอ๋ย
รีบเก็บแล้วขึ้นรถเราไปเลย
ขึ้นรถไปขึ้นรถไป
เอส เค เอส พี่ไม่ใช่ เอ ดับเบิลยู
เอเอส
เออ
เค เอส ยิงใส่ทีรัวสองนัดติดติดกัน
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
ไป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 
ไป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 ไม่มียาเหรอไอเนี่ย
เร็ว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 
ขึ้น
มันไม่มียาเหรอวะ
ใครขับอ่ะ
พี่พูดพี่พูดสีเขียวสีเขียว สีเขียว mark ไว้แล้วกลางแผง ไกลมากแต่รอด ไม่น่าเจ็บ
คนคนที่ลงไปสามคน
โอ้ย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 
ลงไป
เฮ้ยไอ้ดอกไอ้ดอกโอ้โหลงแล้วโอ้โหจะในแล้ว มันจะไม่เอา
โอ้มันคนที่สุด
ตายกันตาย
ผีตู้พี่เป็นผีตู้
โคตรตีนเลยเนี่ย โอ้โหลง
อุ้ยนี่หน้าเรามาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาหาแล้ว
มีแต่ตีนที่บอกเลยระเบิดไม่มีด้วย
หลังเราก็มาว่ะ พี่ไม่ได้ยินเวลาขับรถอะโทษที
ตอนนี้ เอ่อ หลังหลังด้านหลังไม่เห็นใคร ระวังหน้าก็พอ
เฮ้ยมันมาหาพี่ตัวหนึ่งแล้ว อยู่หน้าพี่ตัว
เฮ้ยหลังมีหลังมีคนเนี่ย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
หลังมีคนนะหลังเราทิศตัว S ทิศทิศ N น่ะมีคน
น็อกน็อกน็อก
ตาย
ตายตายตาย
ตายหมดเลยเหรอ
ตาย เออตายหมด
เฮ้ยไอ้ดอกไอ้ดอก
ถอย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 
ไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอก
ไอ้ดอกอย่าเอาอย่าไอ้ดอกอย่าเอาโดนยิงโดนยิง
เฮ้ยค้าง
ไอพีเร็ว
เฮ้ยค้าง
เฮ้ย
คอมพิวคอมพิวเตอร์
ขวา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 
คอมพิวเตอร์สั่งให้พี่ restart อะไรก็ไม่รู้
ตัว E ตัว E เนี่ยเนี่ย นี่นี่
แป๊บนึงพี่
อุ้ยอุ้ยเยอะนี่ให้เต๋าเห็นเปล่าต้นไม้เต๋าเต๋า
คอมพิวเตอร์
E E สองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
เห็นป่ะ
คอมพิวเตอร์แม่งสั่งให้พี่ restart หาอะไรก็ไม่รู้ค้างเลยเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมี
เออไม่รีไม่รีไม่ได้รี
เห็นป่ะเห็นป่ะสองตัว
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เนี่ย
ต่อมี เอสเค
ต้นไม้
เอส ต่อยังไม่ได้ยิงเลยพี่
ข้างล่างเรามีคนนะ
เออ
มันยิงเนี่ยฝั่งเนี้ยยิงได้เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สองตัวน่ะ เห็นป่ะ
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
พีเป็นไงบ้างน่ะ
ไม่มีอะไรเอ้ยไม่มีอะไรวะไม่มีมีแต่มีสไน มีสไนสองกระบอกด้วยนะ
เออเก็บมาเลย
ไม่เอามาไม่ได้เอามาได้กระบอกเดียว
ดาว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 
แต่ไม่มีตะโขบ
ตาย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 
ตายหมดใช่ไหม
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
ที่วงโคตรเล็ก
มันอยู่หน้าเราไง
เฮ้ยค้างเอ้าเหี้ยค้างอีกแล้ว
ยังมีบ้านหน้าเราตัวหนึ่ง
คอมมันสั่งให้มี restart อะไรของมันวะ พี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว ดาวตายตายหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยสไน
ตาย
อันนี้นี่นี่นี่นั่นนี่นี่ข้างกำแพงต้นไม้ข้างกำแพงเห็นปะ
สวยสวย
ตัว N E เลย N E เลย
ต้นต้นเล็กต้นเล็กหรือต้นใหญ่มาแล้วมาแล้ว
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เออมาแล้วเห็นแล้ว
เอาปืนกลยิงเอาด้วยอย่าปืนกลยิง
อุ้ยสองตัวสามตัวเลย
ใช่ใช่พี่เห็นแล้ว
สี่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 ตัวสี่ตัว
เนี่ยยิงกู
ดาวดาวดาว
ดาวตัวดาวตัว
พี่หลบมา
มันจะยิงพี่มันยิงพี่พี่
ตาย
เรียบร้อย
วู้
วิน
ระเบิด